โอเค ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับ Non Nori เองนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Touch Monster อีกเช่นเคย โอเค วันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนชุดกันนะฮะ โอเค ก็กดไปที่ เออเดี๋ยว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 กดไปที่ไอตัวเสื้อผ้านะฮะ รูปชุดอะเออ อันนี้ก็มีชุดใหม่เข้ามา เราไม่สนใจ นี่ถ้าจะ ถ้าจะเลือกชุดของตัวอื่นๆก็มาที่นี่เลยนะ เนี่ยตรงเนี้ย โอเค สมมติว่า คุณมีรันใช่ไหม แล้วเราอยากเปลี่ยนชุดให้รันอะ ตอนแรกรันมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชุดให้รันอะ คุณก็มาเลือกชุดนั้น
마지막은 늘 잔혹 하니까.
แล้วก็ซื้อ ซื้อเสร็จมันก็จะใส่ให้เลยนะ แต่ไอ้พวกนี้ก็ซื้อแล้ว เออ ไอ้พวกนี้ก็ซื้อแล้วแหละ อ่า ถ้าคุณอยากใส่นะฮะ คุณก็มากดตรงนี้ แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
느껴 봐. 마지막은 늘 잔혹하 니까.
เนี่ย ข้างล่างอ่ะไอ้ตรงข้างล่าง นี่ มันจะใส่ให้คุณแล้ว เนี่ยเห็นไหม เปลี่ยนละ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็มาแค่สอนเปลี่ยนชุดเฉยๆอ่ะ เพราะคนเขาขอมาน่ะ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ ขอไปก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย